FD ครับ ปี 2010 สีขาว ตัว S แต่งมารอบคันแล้ว
Preview. Preview.
สวัสดีครับก้าวครับก้าวจาก BIGAPPLE CAR มาพบกับเรา วันรถดีต้องรถพี่แล้วป่ะ วันนี้พามาดู Civic FD ปี 2010 ไปครับ ไปดูรถกัน FD ครับ ปี 2010 สีขาว ตัว S แต่งมารอบคันแล้ว เริ่มจากไฟหน้า โคมไฟหน้ารมดำนะ ถ้าไฟตัวเก่าจะไม่ใช่ ไล่ไป แต่งมาเต็มๆแม็กตัวนี้ได้ผมเปลี่ยนมาเป็นขอบ 18 แล้วนะครับ สีขาว สเกิร์ต สปอยเลอร์รอบคัน ข้างหลังมีสปอยเลอร์ มีสเกิร์ต มีสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ตัวเนี้ย ฟืบหลักพลศาสตร์ aerodynamic เวลารถวิ่งอ่ะมันจะไม่เหินนะครับ คือลมมันจะมาปะทะ พอปะทะเข้าตรงเนี้ย มันจะกดให้รถติดพื้นมากขึ้นไม่เหินนะครับทำให้ไม่เหิน ไฟแปดเหลี่ยม ไฟแปดเหลี่ยมเครื่องเสียงมาเต็มเลย เดี๋ยวเอาใส่เข้าไป เครื่องเสียงมาเต็มเลย Civic FD ตัวเนี้ย ไล่จาก Dimension มานะ มันเปลี่ยนไปโดยชัดเจนเลยนะ จาก Dimension มาแล้วก็เป็น FD เนี่ย เป็นตัวแรกที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นไมล์อนาล็อกเข็มตี ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลมา จากCivic Dimension นะครับ เครื่อง 1,700 ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,800 ละ เปลี่ยนรูปโฉมไปชัดเจนเลย ด้านในแล้วก็ด้านนอก ช่วงล่างปีกนก เกาะถนน ผมเคยใช้อยู่นะ ตัวเนี้ย FD ตัวเนี้ยเกาะถนนมาก เกาะผมเคลมเลยว่าขับดีที่สุดในตระกูล Civic ละมาครับ มาดูภายในกัน ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังตัวนี้ ก่อนหน้านี้มันเป็นเบาะผ้าแหละ แต่คือผมไปเปลี่ยนมา เบาะหนังเวลาทำความสะอาดมันจะได้ทำความสะอาดง่ายนะครับกว้างขวางไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า ห้องโดยสารกัน อ่ะ มาดูภายใน ภายในเนี่ยเปลี่ยนแปลงชัดเจนจาก Civic Dimension นะครับ มาเป็น Civic ตัวเนี้ยไมล์จะเป็นไมล์ดิจิตอล เปลี่ยนออกไปชัดเจนเลยนะ ก่อนหน้านั้นน่าจะโบราณโบราณหน่อย แต่ตอนนี้ สมัยใหม่มาก คอนโซลกลาง ได้เครื่องเสียงมา แอร์ control ง่ายๆ นะครับ เปิดปิดแอร์ตรงนี้นะ พวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงที่ด้านซ้ายนี่ เหมือนรถทั่วไป ควบคุมกระจก ล็อกกระจก กดล็อก พับกระจกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดู หน้าห้องเครื่องกัน ไป Civic ปี 2010 Civic FD ตัว S ปี 2010 เครื่อง 1,800 ซีซี รถสวยๆ เดิมๆ เข้ามาดูเข้ามาชมกัน แรงนะ ขับแรงขับมันมากนะ ช่วงล่างดีปีกนก ผมเคลมเลยเป็น Civic รุ่นหนึ่งที่ขับดีที่สุด รุ่นหนึ่งนะครับ ขับมันขับดี ช่วงนี้ ซื้อรถที่เต็นท์เรา เราให้ขับฟรี2 เดือน แล้วก็ช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งเป็นเวลา3 เดือน โห3 เดือน สมมุติว่าผ่อนคันนี้สมมุตินะครับ ผ่อนคันนี้อยู่ 7,000 คุณผ่อนไป 3,500 3,500 บาท เป็นเวลา3 เดือน 3 เดือนนี่ ขับฟรี2 เดือนนี่เดือนพฤษภามิถุนา กรกฎาคุณไปผ่อนอีกทีกรกฎาสิงหากันยาโอ้ย โรคระบาดหายแล้วครับ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว อย่าเพิ่งซื้อรถมือสองจนกว่าจะได้โทรหาเรานะครับ ราคาครับ 298,000 298,000 อย่าเพิ่งซื้อรถมือสองจนกว่าจะได้โทรหาเรานะครับ คิดถึงรถคิดถึงเราครับ BIGAPPLE CAR สวัสดีครับ
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE Car ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ Big Apple Car หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู 5 เลยค่ะ